เต้าหู้เด้อค่ะ สาววารินทอดเต้าหู้ต่อจ้ะ ทอดเต้าหู้เนาะค่ะ สาววารินเฮ็ดอาหารไอ้ส่งให้อาม่าเด้อค่ะ เพิ่นฝากท้องไว้ 9 มื้อพุ้นเด้อจ้ะ มื้อนี้มื้อที่เท่าใดล่ะ มื้อนี้มื้อที่ 3 เด้อจ้ะ นี่จ้ะ ลูกเต้าเพิ่นยากเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าฝากท้องแหน่เด้อ เพิ่นว่า ก็สิทอดกรอบๆ แล้วเนาะ บัดนี้ก็สิไปทอดขิงเนาะค่ะเนาะ ทอดขิงซะก่อนเนาะค่ะ เอาอันนี้ลง กรอบบ่เนาะอันนี้ กรอบอยู่ดอก อันนี้ก็เห็ดหอม อันนี้ก็เห็ดหอมจ้ะพี่น้อง เห็ดหอมเนาะค่ะ มือก็ล้างสะอาดแล้วล่ะจ้ะ นี่คือเห็ดหอมนะคะ นี่คือเต้าหู้ทอดนะคะ แล้วก็ทอดขิงนะคะ ผัดขิง เนี่ยค่ะ นี่คือขิงเด้อค่ะ เห็นบ่เนาะ อันนี้ค่ะขิง ช่วงนี้ก็จะเจออาหารแบบนี้นะคะ เพราะว่าเทศกาลเจเนาะ เราก็ไม่เจจ๋าทีเดียวหรอก เขาก็รู้อยู่เนาะว่าเราก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาหั่น ทอดอันนั้นไว้ก่อน แล้วก็จะมาหั่น โอ้ เราจะมาหั่นเห็ดหอมเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ทำช้าไม่ได้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะไปทางหน้าร้านอีกเนาะ คนคนเดียว เฮ็ดหลายอย่างจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้อาหารตึงนังนะคะ อาหารของคนจีนนะคะ แต่ว่าก็มีอยู่แค่สองสามคนหนึ่งดอกค่ะ เพิ่นฝากท้องไว้ด้วย เราก็บอกแล้วว่าเราไม่เจจ๋าเนอะ ทำได้แค่นี้ โอเคไหมคะ เขาก็บอกว่าโอเค ถ้าโอเคก็ช่วยกันไปเนาะ นี่จ้ะ เนาะ ไม่ได้จบแค่นี้นะ อีกหน่อยก็จะมีเห็ดหูหนูอีกนะ เห็ดหูหนูด้วย บ่แม่นหูนี่เด้ค่ะ หูหนูค่ะ <laughs> เนาะค่ะ บ่แม่นหูดิฉันเด้ค่ะ นี่ หลายขั้นตอนจ้ะ เพื่อสิเสร็จเนาะค่ะ ลูกเต้าเพิ่นเฮ็ดงาน เพิ่นฝากท้องไว้นำเนาะจ้ะ ก็เลยบอกว่า โอ้ มันก็จะออกประมาณนี้นะคะ หม่าม้านะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิโทรมาเนาะ สิส่งให้ เทศกาลเจเพิ่นน่ะนะ แต่เจ้าของก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะจ้า เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ว่าแต่ฉันได้เจี๊ยะ เพิ่นว่าเนาะ บ่เสี่ยงกัง เพิ่นว่า บ่เป็นหยังลาวว่า บ่เสี่ยงกัง บ่เสี่ยงกัง เนาะค่ะ สาววารินก็ลูกครึ่งจีนค่ะ คุณพ่อเป็นจีน คุณแม่เป็นอุบลค่ะ ลูกซอดบ่ ลูกครึ่งบ่ ก็ว่าไปเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็สิพ้อหน้ากันทั้งคลิปเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า คันแอวเด้อ สิไปทางพุ้นอีก แซ่ของ แซ่นั่น แซ่นี่ ปื๊ด มาม่วนแท้ล่ะเฮ้อ ผู้ขาคือม่วนแท้ล่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ นี่ โอ้ย ไหม้ซะเนาะ โอ้ย ไหม้ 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 โอ้ย หมุนลงขวางลงขวาง เอาโซ่ขาดำอีกซ้ำพี่น้อง ขากะดำแต่เกิดดอกค่ะ รูปธรรมนามธรรมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รูปธรรมนามธรรมเบิ่งเอาเถอะค่ะ เนาะค่ะ ของแท้ค่ะ อาปืดอาปืดค่ะ สาวแหล่ สาวแหล่บางเขน เนี่ยค่ะ เพื่อมันสิกรอบ เพื่อมันสิหอมเนาะค่ะ กว่ามันสิออกมาได้เนาะค่ะ